นักเรียนเคยสงสัยไหมครับว่าแสงเป็นคลื่นหรือเป็นอนุภาค สวัสดีครับวันนี้พบกับมาสเตอร์จีนะครับมาสเตอร์กอล์ฟกิรตินามวงศาครับกับฟิสิกส์อะตอมนะครับในเรื่องของทวิภาวะของคลื่นและอนุภาคครับ
สำหรับการพูดถึงนะครับธรรมชาติของแสงว่าแสงนั้นเป็นคลื่นหรือเป็นอนุภาคอันนี้มีการโต้เถียงกันมานานนับศตวรรษแล้วนะครับ เช่นนิวตันนะครับเชื่อว่าแสงประกอบไปด้วยอนุภาคที่เคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วสูงนะครับแต่ฮอยแกนซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับร่วมสมัยเดียวกันกับนิวตันก็ได้โต้แย้งว่าแสงนั้นเป็นคลื่น
และในวันนี้นะครับเราจะไปดูกันว่าแสงเป็นคลื่นหรืออนุภาคกันครับ
สำหรับปรากฏการณ์แรกครับคือปรากฏการณ์ของโฟโตอิเล็กทริกนะครับในปีพ.ศ. 2430 ครับไฮริช รูดอล์ฟ เฮิร์ตนักฟิสิกส์ชาวเยอรมันครับค้นพบว่าเมื่อมีแสงที่มีความถี่เหมาะสมมาตกกระทบกับผิวโลหะจะทำให้อนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าหลุดออกมาจากผิวโลหะได้เนื่องจากเป็นปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้องกับแสงและไฟฟ้าจึงเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกครับ ต่อมานะครับในปีพ.ศ. 2441 ครับทอมสันครับนักฟิสิกส์ชาวอังกฤษครับก็ได้ทำการวัดอัตราส่วนระหว่างประจุไฟฟ้าต่อมวลของอนุภาคที่หลุดออกมาจากผิวโลหะซึ่งเขาก็พบว่าค่าที่ได้เป็นค่าเดียวกับอิเล็กตรอนที่หลุดออกมาจากขั้วแคโทดครับจึงเชื่อว่าอนุภาคนั้นคืออิเล็กตรอนและเรียกอิเล็กตรอนที่หลุดออกมาเนื่องจากแสงที่ตกกระทบนี้ว่าโฟโตอิเล็กตรอนครับโดยจำนวนของโฟโตอิเล็กตรอนที่หลุดออกมานี้นะครับจะเพิ่มขึ้นตามความเข้มแสงและพลังงานจลน์สูงสุดของโฟโตอิเล็กตรอนนะครับสำหรับการทดลองเกี่ยวกับปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกนะครับจะประกอบไปด้วยหลอดแก้วสูญญากาศเรียกว่าโฟโตเซลล์ครับภายในนะครับก็จะมีแผ่นโลหะ E ต่อเข้ากับขั้วลบของแหล่งกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงที่สามารถปรับค่าความต่างศักย์ได้และทำหน้าที่ให้อิเล็กตรอนครับส่วนแผ่นโลหะ C นะครับตัวนี้จะต่อเข้ากับขั้วบวกและทำหน้าที่รับอิเล็กตรอนที่หลุดออกมาจากแผ่นโลหะ E นั่นเองครับเมื่อหลอดสุญญากาศนี้อยู่ในที่มืดนะครับกระแสไฟฟ้าในวงจรจะมีค่าเป็นศูนย์และเมื่อฉายแสงนี้เข้าไปที่แผ่นโลหะ E พบว่ามีกระแสไฟฟ้าในวงจรครับซึ่งวัดได้โดยใช้แอมมิเตอร์นั่นเองก็แสดงเห็นว่ามีอิเล็กตรอนเคลื่อนที่จากแผ่นโลหะ E ไปยังแผ่นโลหะ C นั่นเองและเนื่องจากเป็นกระแสที่เกิดจากโฟโตอิเล็กตรอนครับจึงเรียกกระแสไฟฟ้านี้ว่ากระแสโฟโตอิเล็กตรอนครับ โดยนะครับถ้าต้องการให้กระแสไฟฟ้ามีค่าเพิ่มมากขึ้นก็ทำได้นะครับโดยการเพิ่มความเข้มของแสงให้ไปตกกระทบที่แผ่นโลหะ E นั่นเองนะครับจากตรงนี้นะครับเราก็จะพบว่าโฟโตอิเล็กตรอนจะแปรผันตรงหรือขึ้นกับความเข้มของแสงนั่นเองครับในทางกลับกันนะครับเมื่อมีการลดค่าความต่างศักย์ลงหรือว่ามีการสลับขั้วไฟฟ้าเกิดขึ้นก็จะทำให้ความต่างศักย์ในวงจรนั้นมีค่าเป็นลบโดยค่าที่เป็นลบนี้ถ้าเกิดว่ามันมีค่ามากพอที่ทำให้กระแสไฟฟ้าเป็นศูนย์พอดีเราจะเรียกค่าความต่างศักย์นี้ว่าศักย์หยุดยั้งซึ่งมันจะทำให้อิเล็กตรอนที่หลุดออกมาจากขั้ว E ไปหยุดตรงที่ขั้ว C พอดีนะครับซึ่งจากการทดลองนี้นะครับก็ยังไม่สามารถอธิบายได้อย่างชัดเจนนะครับจนกระทั่งในปีพ.ศ. 2448 ครับอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ครับบุคคลที่ทุกคนรู้จักกันดีนะครับได้อาศัยกฎการอนุรักษ์พลังงานโดยนะครับเขาก็ได้อธิบายว่าเมื่อโฟตอนมาตกกระทบที่ผิวโลหะนะครับก็จะทำการถ่ายโอนพลังงานให้กับอิเล็กตรอนที่อยู่ภายในโลหะนั้นโดยอิเล็กตรอนที่อยู่ภายในโลหะนั้นนะครับก็จะยึดกันด้วยพลังงานยึดเหนี่ยวค่าค่าหนึ่งโดยที่ถ้าพลังงานมันมีค่ามากพอจนอิเล็กตรอนสามารถเอาชนะพลังงานยึดเหนี่ยวระหว่างกันได้นั้นมันก็จะทำให้อิเล็กตรอนหลุดออกมาและมีพลังงานจลน์เท่ากับพลังงานที่ยังเหลืออยู่นั่นเองครับ สำหรับปรากฏการณ์ต่อมานะครับก็คือปรากฏการณ์คอมตันครับซึ่งในปีพ.ศ. 2466 ครับคอมตันได้ทำการทดลองใช้รังสี X ที่มีความยาวคลื่นค่าเดียวให้กระทบกับอิเล็กตรอนในแท่งแกรไฟต์ปรากฏว่ามีอิเล็กตรอนนะครับและรังสี X กระเจิงออกมาซึ่งเป็นหลักฐานชัดเจนครับที่แสดงให้เห็นว่าธรรมชาติของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามีลักษณะเป็นอนุภาคเช่นเดียวกัน และอีกสมมติฐานหนึ่งครับมาจากเดอบรอยครับในปีพ.ศ. 2467 หลุยส์วิกเตอร์เดอบรอยนักฟิสิกส์ชาวฝรั่งเศสได้เสนอแนวคิดว่าแสงมีสมบัติเป็นได้ทั้งคลื่นแสงและอนุภาคเดอบรอยจึงพยายามหาความยาวคลื่นของมวลสารโดยได้เสนอสมการอ้างอิงจากทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์
และจากแนวความคิดของไอน์สไตน์และสมมติฐานของเดอบรอยนะครับเราก็จะสรุปได้ว่าคลื่นแสดงสมบัติเป็นอนุภาคและบางครั้งครับอนุภาคก็แสดงสมบัติของคลื่นออกมาได้เช่นเดียวกันครับโอเคครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ